สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่องของคัมภีร์หมากฮอสนะครับ มันเราก็มาพบกันอีกครั้งกับทางด้านหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ ทางระบบก็จะรีเซ็ตคะแนนใหม่นะครับ ทุกๆสิ้นเดือน พอดีก็ วันสองวันก่อนก็ไปเห็น มีโพสต์ใน Facebook เพจของทางด้านหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับว่า ทำไมคะแนนของตัวเองถึงลดลง หรือว่าหลายๆเพจนะครับ คนที่เข้ามาเล่น หมากฮอสขั้นเทพออนไลน์ใหม่ๆนี่ก็ ยังไม่รู้นะครับว่าทุกๆสิ้นเดือน ทางระบบก็จะมีการรีเซ็ตคะแนนใหม่ วันนี้ขอ ทำความเข้าใจให้กับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ทีนี้การรีเซ็ตคะแนนใหม่ของระบบของแต่ละคนก็จะกลับมาตั้งต้น ที่คะแนนไม่เท่ากันนะครับขอจะบอกว่า ไม่ไม่ได้กลับมาเท่ากัน อย่างคนไหนที่ทำคะแนนขึ้นไปสูงๆมากๆ อย่างถึง สองพัน หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน นี่ก็ ก็จะรีเซ็ตกลับมาเหมือนกัน แต่อาจจะอยู่คะแนนสูงนะครับ อาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็นได้ก็แล้วแต่ทางระบบจะจัดให้นะครับ ทีนี้การทำคะแนนขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งก็จะ ทำง่ายกว่า กับคนที่โดนรีเซ็ตคะแนนลงมาตกที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย อันนี้ คือกว่าจะชนะขึ้นไปได้นี่ก็ สร้างความลำบากแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ คะแนนสะสมช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณทำได้เท่าไหร่ การรีเซ็ตคะแนนก็จะ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ อย่างของผมนี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ คะแนนก็จะตกอยู่ที่ รีเซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง นะครับ บางคนก็ หนึ่งพันสามร้อย ศูนย์ ก็มีก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่กล่าวมา โอเค วันนี้เราจะมาลุยห้องเก็บคะแนนนะครับ ก็พอดีต้นวิดีโอนี้ ขอแนะนำ เรื่องที่หลายๆท่านยังไม่รู้ก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับ เริ่มต้นกันเลย วันนี้เรา จะบรรยายไปด้วยเหมือนเดิมนะครับ ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดถูกยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เราเดินก่อนนะครับ เออไปนะครับ เขาขึ้นมาเขาไม่ตัดหน้าอย่างนี้รู้เลยว่าไม่ตัดหน้า เว้นแต่จะโดนต่อออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ตัดข้างนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัดข้างเลย เราก็ขึ้นไป เหมือนก็คล้ายๆกันนะครับ ตัดหน้าตัดข้างทรงกัน เอา ทำไมยุติการเล่น น่าจะมีธุระนะครับ โอเค เออ ยุติการเล่นเลย โอเค วันนี้ก็อุตส่าห์คิดในใจนะครับว่า กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็อุตส่าห์ คิดในใจนะว่า จะไม่เจอแบบที่ว่ายุติการเล่นหรือว่าออกจากเกมก็เจอเจอตั้งแต่เกมแรกเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอาจจะมีธุระก็ได้ ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะโอเคเอาใหม่ครับ เอาใหม่เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ที่หยุดไปเพราะว่ามีโฆษณาเกิดขึ้นนะครับ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับ โอ้ตัวนี้เดินแปลกๆดีนะครับ เราก็ไปห้าแต้มหรือไปเจ็ดไปสิบดีเอาเจ็ดไปสิบดีกว่านะครับ ผมชอบเดินทรงนี้มากกว่าทรงห้าแต้มนะครับ ทรงดาว แทรกขึ้นไปต้องเป็นสามตัวเรียงแน่ๆเลย ผมขึ้นไปสิบสองก่อนอ้อมไปก่อน ขึ้นเป็นทรงอีห้อยก่อน น่า ได้ความแหละ ถ้าเขาแทรกยี่สิบสี่มาสิบเก้าเขาจะแพ้นะครับ สมมุติเนาะอ่าโดนจนได้นะครับ เออคนนี้อาจจะยังไม่รู้แต้มนี้นะครับคนนี้อาจจะยังไม่รู้แต้มนี้ คือโดนร่มเนาะ แล้วก็เราก็เส้นให้กินนะครับ พอดีหลายๆท่านที่ชมวิดีโอชุดนี้ก็จะได้เห็นแต้มนี้พอดีเลย อ่านะครับ โอเคโดนร่มไป นะครับ ตัวนี้จะมาค่าฮอตเรา เราก็สิบไปสิบสี่ไปก่อนนะครับ ก็ค่าฮอตได้ไม่เป็นไรเขากินมานะครับเอา จริงผมไม่ไม่สนับสนุนนะครับกดยอมแพ้เร็วเนี่ยก็คือน่าจะเดินให้มันหมดก่อน สองเกมเลย ไปผสมสามเรียงครับลองดูอ๋อย่อสั้นมาถ้าย่อสั้นมาให้เราเดินญี่ปุ่มเลยนะครับ อ๋อมาตัดข้าง ตัดข้างก็กินไปนะครับ แทรกดีไหมแทรกไปเลยครับ เมื่อกี้เขาน่าจะเห็นแล้วว่าเขาแพ้เนาะก็เลยกดยอมไป อ่า ก็ไม่ว่ากันนะครับ อิสระทางด้านความคิด จะถามว่าเห็นด้วยไหมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็ยังยังยังเดินได้นะครับเขายังเดินได้อีก อ่า ถ้าต่อไปเราโดนบีบเราต้องขึ้นไปมุมนี้เพื่อให้เขาขึ้นมาสิบสองมาสิบหกไม่ได้เขาจะโดนเหวี่ยงสองนะครับ วันนี้มาบันทึกวิดีโออยู่ที่ต่างอำเภอนะครับ อาจจะมีเสียงรถเสียงลานิดหนึ่ง เสียงมอไซค์นะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็น่าจะหมดตัวเดินนะครับสำหรับเขา อ่านี่ก็แพ้นะครับถ้าเขาต่อมาเราก็กินไปเขา เราได้กินเบิ้ลอีกทีหนึ่ง ก็ยอมไปโอเค เขาต้องคนนี้อาจจะไม่ เป็นคนสไตล์ที่ว่าถ้าเห็นแพ้แล้วก็กดเลยนะครับก็ไม่ว่ากัน เกมแรกโดน ยุติการเล่นคู่แรกเนาะคู่ที่สองเล่นจบเกมนะครับ โฆษณามาก็จะหยุดนะครับ โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอีกสักสองคู่เนาะ ให้ได้ชมยาวๆ คู่แรกก็ถือว่าฟาวไปนะครับเพราะว่าโดนยุติการเล่นก็ ถ้านับคู่ที่เล่นได้ครบกระดานจริงๆก็แค่คู่เดียวนะครับ คู่เดียวก็คือสองเล่นสองกระดานนะครับ เขาขึ้นทรงมาเดิน ตามตำราเลยนะครับ อ่าห้าแต้มห้าแต้มมาเราออกแนวนี้นะครับ อ้าวตัด เดี๋ยวนี้เกมเห็นเห็นเยอะจริงๆนะครับ ตัดข้างเนี่ยเห็นเยอะมากๆเลยครับ อืม ไป ยังไม่ดูออกหรอกครับว่าตัวนี้เกมเป็นต่อเป็นรอง ตั้งทรงสามเหลี่ยมไว้ก่อนดูสิเผื่อเขาเผลอเนาะ สิบเอ็ดสิบห้าสิบเอ็ดสิบหกอะไรอย่างงี้ ไม่เผลอนะครับไม่เผลอ ไม่เผลอไม่เผลอเข้ากินเลยนะครับถ้าเขานี่เขาแทรกกินไปก่อน เขาอาจจะต่อ เขาคงต้องต่อถ้าอุดไม่ดีถ้าอุดเรายี่สิบสี่ไปสิบเก้านะครับ ถ้าเขาอุดเมื่อกี้นี่ ถ้าห้ามาเก้านี่โดนสามนะเราจะสิบแปดไปสิบห้านะครับ อ่าขึ้นไปนะครับถ้าเขามายี่สิบสองเราก็ต่อขึ้นไป ยี่สิบสามไปสิบแปดต่อขึ้นไปนะครับตัวนี้ เราได้เปรียบนะครับ ตอนนี้เราได้เปรียบ เอาก็กินสองสิครับ ตัวนี้น่าจะแพ้ไปนะครับ โอ้น่าจะยอมแล้วแหละเพราะว่าเห็นว่าช่องว่าตัวนี้ได้เปรียบนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นทรงย่อถ้าขึ้นลักษณะนี้อย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับเพราะว่าเขาบีบได้ ให้อีกจังหวะหนึ่งก่อนอ่าอย่างนี้อย่างนี้ถึงขึ้นไปนะครับ อย่างนี้ถึงต้องขึ้นไป อ่าเป็นโจรเนาะโจรก่อนนะครับเราเอามาตรฐานรับดูนะครับ มาตรฐานรับดู ตัดข้างอีกแล้ว <laughs> วันนี้ เจอตัดข้างดีจริงๆเลยนะครับก็ซ้อนหมากขึ้นมาไม่เป็นไรครับ เจอก็ไม่ว่ากันก็ยังดีกว่า ยุติการเล่นนะครับยังดีกว่า หนีออกจากเกมที่เขาเล่นอิสระอย่างนี้ดีแล้วครับ ตั้งสามเหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ สิบ สิบสี่สิบเจ็ดสิบเอ็ดสิบห้าสองใจ อ่าสิบเอ็ดสิบห้าดีกว่า ก็กินไปไม่มีอะไรครับตัวนี้ ซ้อนหมากขึ้นมา เขาก็ต้องขึ้นมายี่สิบห้า ยี่สิบสอง เราก็ซ้อนขึ้นไป เราก็ต้องหลบไปงั้นก็เสียฟรีเนาะ หรือเขาจะลงทุนมาแทรกกิน เราก็ต้องพังหมากขึ้นไปนะครับลักษณะหมากนี้ให้พังหมากขึ้นไปเลย อ่า เสร็จแล้ว เราก็พังไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พังไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป เออเดี๋ยวนะ น่าน่าจะทันนะครับ เอาละมันต้องมันต้องช้าหมากหนึ่ง อ่าเราจะดักทางเขาละทีนี้ ตัวนี้เขาแพ้นะครับเพราะว่าเราจะดักทางได้เพราะว่ามันช้าหมากหนึ่ง โอเคนะครับ เขาถ้าเขาเข้าฮอตเขาก็ต้องเสียเสียหนึ่งถ้าเขาหลบเขาก็ต้องเข้าฮอตไม่ได้ ได้อย่างเสียอย่างนะครับลักษณะการเดินหมากนี้ โอเคนะครับอันนี้เขาชนะไป อ่ะอีกสักครู่หนึ่งเนาะประเดิมต้นเดือนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ตัดโฆษณาออกไป ก็หยุด หยุดวิดีโอเนาะ อันนี้เลือกเก็บสแตมป์ไปก่อนนะครับ อีกคู่หนึ่งครับสำหรับต้นเดือนนี้แนวทางวันนี้เจอตัดข้างเยอะนะครับ ก็จะเสนอซีรีส์ชุดนี้เป็นชุดที่ว่ารับตัดข้างแล้วกันนะครับ <coughs> เราเดินก่อนนะครับเราเดินก่อน เราจะมาตัดหน้าปล่อยเลยครับ ให้ตัดหน้าเลยไม่โอ้ขึ้นห้าแต้มนะครับ ไม่ตัด แทรกกินเอาเป็น เป็นอีปุ่มไปกันเอาเป็นมาตรฐานอีปุ่มก็ได้นะครับทรงนี้ เมื่อกี้เดินสามตัวเรียงก็ได้แต่ อ๋อ หมากนี้มาแปลกจัง เหมือนจะเป็นญี่ปุ่มหลังนะนะเออนั่นเขาเดินญี่ปุ่มหลัง ทรงนี้นะครับ เราขึ้นไปต่อ ขึ้นไปตั้งต่อ ตั้งต่อเลยนะครับยี่สิบสี่ สิบเก้า เปลี่ยนมาสิบสองไหมโอ้ต่อตัดข้างอีกแล้ววันนี้โอ้โหวันนี้เจอตัดข้างอย่างเดียวเลยครับ ยี่สิบสอง สิบแปดแทรกกินไปนะครับ เอ่อผมจะเดินสามสองมายี่สิบเจ็ดดูว่าเขาจะหลงหลงกลไหมนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าเขาขึ้นสองมาหกเขาโดนล่มเอ้ยไม่ใช่ ถ้าขึ้นสิบเจ็ดมายี่สิบสองอ่าเขาเตรียมตัวโดนล่มนะครับตัวนี้ สิบแปดไปสิบสี่ อืม ยังไม่โดนล่มเนาะลืมไปเมื่อกี้พูดผิดไปนิดนึง อ่าสิบแปดไปสิบสี่แล้วกัน เมื่อกี้ผมเข้าใจผิดคิดว่าสิบเจ็ดมาอยู่หมายเลขยี่สิบสองนะครับ ต้องขออภัย อ่า ยี่สิบสามสิบแปดไปนะครับ สูสีนะครับเกมนี้สูสี อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามไปยึด center ไว้ก่อนนะครับ โอเคเห็นนะครับผมจะเบียดกินฟรีเดินสามสิบมายี่สิบหกเพื่อให้เขาหนีพอเขาหนีแล้วเราจะเหวี่ยงสองนะครับ อ่าเขาต่อนะครับเขาต่อก่อน อ่าเขาต่อก่อนเราก็มาล็อกล็อกเหวี่ยงสองทางนี้นะครับ คือเราบังคับสองอยู่สองจังหวะนะครับ ถ้าเขาเมื่อกี้เขาไม่หนีถ้าถ้าเขาหนีเขาก็โดนสองเขาก็เลยต่อนะครับ แต่มันมีสองซ้อนได้ ตัวนี้เราได้เปรียบนะครับ เอาทางไหนดีเนาะเพราะเหมือนเขามาซ้อนให้เราเลยนะเนี่ย ทางนี้ดีกว่าถ้าเขามาซ้อนหลังให้เราแบบนี้นะครับ จริงๆเขาเขาเดินมายี่สิบห้าเขาก็โดนสองอยู่ดีนะครับ เขาก็โดนสองอยู่ดี ถ้าเขากินแพ้นะครับเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยว ก็แพ้เนาะเพราะว่ามันเป็นสองหนึ่ง แล้วเขากินด้วยเลยไม่เป็นไรนะครับเขากินด้วยเลย อ่าเป็นสองต่อหนึ่งอยู่แล้ว อย่าจับหลังนะผมเดินนี่เลยแพ้เลยนะครับ จับหลังก็แพ้นะครับ โอเค ได้อีกเกมหนึ่งนะครับ วันนี้ก็บันทึกวิดีโอ ในช่วงต้นวิดีโอก็จะเป็นการแนะนำการรีเซ็ตคะแนนนะครับว่า แต่ละเดือนทางระบบหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์เขาก็จะมีการรีเซ็ตคะแนน หลายๆท่านที่สงสัยนะครับว่า โอ้โหเล่นมาตั้งเยอะทำไมพอต้นเดือนแล้วคะแนนหายไปหมดอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงต้นวิดีโอก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ วันนี้วันนี้เจอตัดข้างจริงๆนะครับ เจอตัดข้างเยอะจริงๆยันยันเกมนี้เลย ให้เขาต่อมาเลยครับพังหมากมาเลย ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อ่าก็พังหมากมาแล้วนะครับ เขากินเรา เราก็หลบนะครับหลบไปก่อน แทรกกินทีหนึ่งนะครับ เขาต่อนะครับต่อมา เราจะเหวี่ยงสองดีไหมสิบสี่ สิบแปดแล้วเหวี่ยงสองเนาะ เพราะว่าเราจะไปอยู่ตรงหมายเลขสิบเก้านี่เราได้เปรียบเลย อ่า เอาไปเข้าฮอตก่อนค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวนะคำนวณดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเข้ามานี่ เราเข้าฮอตตานี้ถึงจะได้นะครับ เราต้องเข้ากินเพื่อให้เขาหลบนะครับแล้วเราก็มาไล่กินนะครับ เรามาไล่กินหมายเลขเบี้ยตัวนี้นะครับเพื่อให้เขาอืมเดี๋ยวนะผิดหรือถูกวะเนี่ย ถ้าเขาเหวี่ยงมา อ๋อมานี่ดีกว่ามาสิบสี่ปลอดภัยกว่าให้เขาลงมาอีกแต้มหนึ่ง แล้วเราก็มาจับหมายเลขสามนะครับ อ่าผมไม่ไล่กินนะครับ โอเคชนะไปโอเคนะครับ สวัสดีสำหรับต้นเดือนครับผม